แต่เวลาเวลาเบสเล่นผิดบนเวทีอ่ะ
มันเด่นมากนะพี่นะ
มันเด่น
โลกโบโลกโบ
เออ โลกโบ
ของผมมาล่าสุดเลยผมแอบเล่าให้ฟังนิดนึง
ครับ
ผมอ่ะกังวลท่อนนี้มากเลยพี่พี่หนอเพลงอกหักมันจะมีลูกท้ายมันจะย่ำ B minor บึม บึมบึมบึมคือผมอ่ะ ผม panic กับท่อนนี้มากผมกลัวจะผิดระหว่าง B ไป G ผมก็เลยอัดคำว่า G ใส่ไว้ในฮาร์ดดิสก์
อ๋อเหรอพี่เพื่อให้เตือนตัวเอง
เพื่อใช่เพื่อ เพื่อให้เตือนเลยว่ากูจะฟังตรงเนี้ย
อ๋อ
อืม
แล้วกูจะได้ไม่ผิด
อ่า
เล่นมาเป็นร้อยครั้งไม่ผิดแต่ล่าสุดเลยอะอยู่ดีแม่งมีเสียงในหัวบอก G ผมก็ลากไว้ G พอผมดีดปุ้ม
โอ้
พี่ยอดกับพี่อม
อ๋อไอจีนั่นมันจีเองจีมาเอง
ใช่
พี่โอมพี่โอม
พี่อมก็แบบ